สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมครับเภสัชกรน้อยนะครับ อะไรน้อยก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ แต่ไอ้นั้นคงไม่น้อยแน่นอนนะครับ อ่าแล้ววันนี้นะครับผมก็มาจะมาให้ความรู้กับทุกคนนะครับ ในเรื่องของไข้เดงกีและไข้เลือดออกนะครับ โดยในวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันบ้างครับ เรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นความแตกต่างของไข้เดงกีและไข้เลือดออกนะครับ เรื่องที่สองสาเหตุของการเกิดโรคเนี่ยมันเกิดยังไงล่ะครับ ทุกคนคงสงสัยละสิ ต่อมาเรื่องที่สามผมก็จะอธิบายถึงระยะของโรคนะครับ ว่าระยะของโรคนั้นมีอะไรกันบ้าง ทุกคนสงสัยหรือเปล่า และเรื่องที่สี่อาการของโรคอะครับเป็นยังไงนะครับ และเรื่องที่ห้าครับก็คือการประเมินความรุนแรงนะครับ และเรื่องที่หกการรักษา ส่วนหัวข้อสุดท้ายของเราในหัวข้อที่เจ็ดก็จะแนะนำการปฏิบัติตัวและการป้องกันนะครับ อ่ะถ้าทุกคนสงสัยแล้ว อุ้ยอุ้ยหัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับ โรคไข้เลือดออกและไข้เดงกีต่างกันหนึ่งเลยนะครับ ไข้เดงกีนะครับ ก็คือจะมีภาวะเกล็ดเลือดนะครับ ที่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ถ้าเป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ จะมีภาวะเกล็ดเลือดต่ำกว่านั้นอีกนะครับ คือ หนึ่งแสน เองนะครับ จากคนปกติที่เรามีประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ ต่อมาสาเหตุของเรื่องไข้เลือดออกนะครับ แล้วโรคไข้เลือดออกเนี่ยมีสาเหตุอะไรครับ เออถ้าคุณสงสัยก็ยุงลายใช่ไหมครับ ที่ทุกคนคิดถึงครับ แต่จริงๆแล้ว สาเหตุของโรคไข้เลือดออกนะครับ ก็คือเจ้าเชื้อไวรัสเดงกีนั่นเองครับ ทุกคนก็งงอะไรเดงเดงนะครับ เดงกีนะครับ เดงกีเนี่ยจะเป็นเจ้าเชื้อไวรัสนะครับ ที่เจ้ายุงลายเนี่ยมันไปกัดคนที่เป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ แล้วมันก็ไปพาเชื้อตัวนี้มา แล้วมันก็ไป กัดคนใหม่แล้วเราตบไม่ทันครับ มันก็ไปกัดของเราครับ มันก็ถ่ายทอดเชื้อเข้าไปในตัวของเรานะครับทำให้เราเนี่ยมีเชื้อของเดงกี่ไวรัสตัวนี้ได้นะครับ อ่ะแล้วระยะของโรคเจ้าเดงกี่เนี่ยนะครับ มีระยะยังไงบ้างครับ ถ้าเราจะพูดถึงระยะของโรคไข้เลือดออกนะครับ เราก็สามารถแบ่งได้ประมาณสามระยะนะครับ โดยระยะที่หนึ่งนะครับจะเป็นระยะไข้สูงครับ โดยในระยะเนี่ยครับมักจะมีอาการไม่เฉพาะเจาะจงครับ แต่อาการที่จะพบมากคือมีไข้สูงครับ ตั้งแต่ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับ โดยมีประมาณ สองถึงเจ็ด วันนะครับ ต่อมาในระยะที่สองนะครับ เรียกว่าระยะวิกฤตนะครับ อาการที่อาจพบก็คือมีไข้อ่อนเพลียไม่มีแรงเลยนะครับ ก็คือจะมีอาการแบบกระสับกระส่าย ปวดท้องนะครับ หรือว่าเบื่ออาหารก็เป็นได้นะครับ โดยในระยะนี้นะครับ อาจจะพบภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะครับ และอาจจะบางบางบางรายอาจจะมีจุดจ้ำแดงได้นะครับ ภาวะนี้นะครับ จะมีอาการไข้ลดอ่ะพอไข้ลดคุณแม่ก็ดีใจ อุ๊ย ลูกฉันจะหายแล้วไข้ลดอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่นะครับ ให้เราเอะใจก่อนครับ ไข้ลดไม่แปลว่าจะหายนะครับ นั่นคือการเสี่ยงต่อภาวะช็อกที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับ จึงสามารถเรียกได้ว่าในระยะนี้นะครับ เป็นระยะวันอันตราย
สามวันอันตรายครับ
ครับ ต่อมานะครับในระยะที่สามนะครับเรียกว่าระยะฟื้นฟูครับโดยในระยะนี้นะครับจะเป็นระยะอาการหลังไข้นะครับโดยจะเกิดหลังจากที่ไม่มีอาการช็อกก็จะเข้าสู่ระยะนี้นะครับโดยในระยะนี้ ผู้ป่วยก็จะมีอาการแบบอยากกินอาหารมากขึ้นอยากกินนู่นกินนี่อาจจะแบบอยากกินสเวนเซ่นจังเลยอะไรอย่างนี้ เอ็ม เค อะไรอย่างนี้ครับก็ ในระยะนี้นะครับชีพจรและความดันโลหิตก็จะเริ่มกลับสู่ปกตินะครับจาก platelet ที่เคยต่ำในระยะที่สองก็จะเริ่มกลับมาสูงขึ้นนะครับในระยะนี้นะครับ โดยในระยะนี้นะครับมักจะพบผื่นแดงและอาจพบอาการคันตามเนื้อตามตัวได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะพูดถึงอาการของโรคไข้เลือดออกหรือไข้เดงกีนะครับ แล้วอาการของโรคเนี้ยมีอะไรบ้างล่ะครับ อาการที่จำเพาะสำหรับสำหรับโรคนี้นะครับมีอยู่สี่อาการครับเรียงตามลำดับก่อนและหลังครับโดยระยะแรกนะครับก็จะเป็นอาการไข้สูงนะครับไข้สูงเป็นเวลาประมาณ สองถึงเจ็ด วันโดยมีไข้สูงประมาณ สามสิบแปดจุดห้า องศานะครับมากกว่านั้นในบางรายเนี่ยมีไข้สูงไข้สูงไข้สูง สูงนะครับประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศามากเลยนะครับ เนี่ยให้เราเอะใจแล้วครับเนี่ยไข้สูงมาแล้ว ไข้เลือดออกหรือเปล่ามีปวดเมื่อยเนื้อตัวหรือเปล่ามีเบื่ออาหารหรือเปล่า โดยอาการไข้สูงนี้นะครับจะไม่พบอาการไอหรือน้ำมูกไหลนะครับซึ่งแตกต่างจากโรคทางเดินหายใจหรือโรคหวัดในเด็กทั่วไปนะครับและอาการที่อาจพบต่อมาคือปวดท้อง แล้วก็เบื่ออาหารนะครับ หรือว่าอาจพบอาการปวดที่ชายโครงขวาก็เป็นได้นะครับต่อมาอาการจำเพาะ ที่สองนะครับก็คือ อาการเลือดออกครับซึ่งส่วนมากจะพบที่ผิวหนังครับบางคนคิดว่าเฮ้ยทำไมเรามีเลือดออกทำไมคนนั้นไม่มีเลือดออกถ้าเราไม่มีเราก็อย่าเพิ่ง จะวางใจว่าเราไม่เป็นไข้เลือดออกนะครับเพราะว่าอาการเลือดออกนี้นะครับจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีเกล็ดเลือดต่ำมากๆนะครับก็คือจะมีการรั่วของพลาสมาออกจากหลอดเลือดนะครับ ทำให้เกิด เห็นเป็นจ้ำเลือดได้นะครับโดยวิธีการทดสอบว่าจะมีจ้ำแดงนะครับก็คือการใช้สายรัดที่ต้นแขนนะครับ โดยเมื่อใช้สายรัดแล้วครับจะขึ้นจุดแดงๆตามแขนนะครับ และต่อมาอาการที่สามนะครับอาจจะมีอาการตับโตกดเจ็บด้วยครับพอเราจับไปเฮ้ยตับนุ่มจังไม่เป็นตับแข็งอ่ะไม่ใช่นะครับก็คือตับจะนุ่มครับกดจะเจ็บ อันนี้ก็ระวังไว้ต่อมาระยะสุดท้ายคือภาวะช็อกนะครับภาวะช็อกนี้มือเราจะชาแล้วครับแล้วก็เย็นนะครับ แล้วก็จะมีแบบชีพจรเบาเร็วนะครับ ความดันโลหิตต่ำอันนี้เราต้องควรระวังภาวะนี้ครับน่าจะน่ากลัวมากอาจตายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น พูดถึง การประเมินความรุนแรงนะครับซึ่งการประเมินความรุนแรงเนี่ยถ้าเราไปหาหมอปุ๊บอ่ะไข้ต่ำไข้มีอาการไข้ต่ำๆแล้วไปหาหมออย่างเงี้ยหมอก็จะส่งตรวจนะครับอาจจะตรวจค่า เกล็ดเลือดนะครับและค่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงครับอาจจะส่งตรวจค่าตับด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราอ่ะมีค่าเกล็ดเลือดต่ำครับและค่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงสูงเนี่ย ให้เราสงสัยว่าเราอาจจะเป็นไข้เลือดออกก็ได้นะครับ ต่อมานะครับในหัวข้อการรักษาโรคไข้เลือดออกและไข้เดงกีนะครับโดยการรักษาในโรคนี้นะครับจะมีการรักษาโดยใช้โดยการลดอาการไข้สูงนะครับโดยในระยะนี้ยาที่เราจะใช้ได้แก่ยาที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปครับ เนี่ยง่ายๆครับผู้สงสัยครับยาอะไรครับตอบเข้ามาครับตอบเข้ามาอ๋อตอบง่ายนะครับก็คือยาพาราเซตามอลครับที่เราเห็นอยู่ในตลาดก็จะมีหลายยี่ห้อครับอย่างเช่นยี่ห้อนี้ยี่ห้อซาร่าไทลีนอลอย่างนี้ครับเป็นต้นครับคือใช้ยาพาราเซตามอลในการแก้ลดปวดครับห้ามใช้ยาพวกไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกอย่างนี้ครับ ก็คือยากลุ่ม เอ็นเซด ทั้งหลายครับงดการใช้เด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเราใช้เนี่ยจะไปเพิ่มโอกาสการเลือดออกในกระเพาะอาหารนะครับหรืออาจจะเพิ่มเลือดกำเดาไหลนะครับ กำเดาไหลนี่ไม่ใช่เห็นหญิงสาวแบบเซ็กซี่แล้วกำเดาไหลนะครับกำเดาไหลนี่เกิดคือนี่เกิดจากการใช้ยาพวก เอ็นเซด นะครับ แล้วก็ อาจจะมีเลือดออกตามไรฟันก็ได้นะครับ และการรักษาในระยะนี้นะครับเมื่อผู้ป่วยรู้ว่าลูกเป็นไข้เลือดออกนะครับ อาจจะให้ สารน้ำทดแทนนะครับอย่างเช่น เกลือแร่ให้ดื่มน้ำผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับโดย โดยผลิตภัณฑ์เกลือแร่ที่ใช้จะเป็น โอ อาร์ เอส ชนิดแก้ท้องร่วงนะครับโดยให้ผสมน้ำแล้วก็รับประทานได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการป้องกันตัวครับจากโรคไข้เลือดออกเราจะป้องกันได้อย่างไร อ่ะก็รู้กันอยู่ดีนะครับว่าโรคนี้นะครับจะชุกชุมในหน้าฝนนะครับดังนั้นนะครับเราต้องระวังโดยยุงก็จะเยอะให้เราทายากันยุงครับโดยยากันยุงที่เรารู้จักกันในตลาดก็จะมีสองแบบครับที่เป็นสมุนไพรกับที่เป็น ตัวสารเคมีถ้ารู้จักในกยสิบห้านะครับยุงมาฆ่าตายหมดเลยครับนี่ครับตอนนี้เป็นสมุนไพรนะครับดีสุขภาพหอมก็แล้วแต่คนชอบเลยครับว่าเราจะต้องการอะไรแล้วก็อาจจะทำลายแหล่งกันจับยุงครับ อาจจะแบบเทน้ำทิ้งน้ำขังทิ้งนะครับ แล้วก็ นี่นะครับที่ผ่านมาก็จะเป็นการพูดเรื่องไข้เลือดออกนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไข้เลือดออกและไข้เดงกี สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครมีปัญหาครับก็คอมเมนต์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 
Mint Mint.
ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะครับ อ่ะแล้วแล้ววันนี้ครับเราก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรอของเรานะครับ ยาคุมกำเนิดตาสตอนะครับใช้แล้วมดลูกฝ่อ ไปทั้งปีเลยนะครับแล้วก็ คอนโดสบายแลนด์ครับห้านาทีถึงรถไฟฟ้าสร้างชาติหน้าก็ไม่เสร็จนะครับแล้วก็เครื่องสำอาง บี เอส ที นะครับแต่งผีให้เป็นคนได้ครับและขอบคุณเครื่องสำอางพิเซเดนะครับเย็ดเค นี่หรือคนนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ
Shake, shake, shake it off. Shake, shake, shake it off. Shake, shake, shake it off. Gotta, gotta wake up, show what you're made of. Shake, shake.